สวัสดีท่านผู้ชม สบายดี สบายดีรอบบ่ายพี่น้องจ๋า บรรยากาศวันนี้ ท้องฟ้าโล่ง มีแดดรำไร อากาศหนาวๆ เย็นๆ ตากข้าว ปั่นข้าวเจ้าเมื่อคืนนี่ล่ะเนาะ รถปั่นข้าวเขาเจ้ามากะจนเดิก ฟ้าวปั่น เพราะมื้อวานนี่กะทรงๆ มืดฝนอยู่เนาะ หารถไผก็บ่ได้ กว่ารถเขาเจ้าสิมาได้ก็จนเดิกเนาะ สรุปได้จักกระสอบข้าวเจ้าหอมมะลิ 17 สอบ ปีนี้ซ้ำสิกินเด้ ปีที่แล้วได้เก้าสอบ ข้าวก็เลยบ่พอกินข้าวเจ้าเนาะ ข้าวเจ้าหอมมะลิใส่แต่ละปีกะใส่พอได้กิน บ่ได้ใส่หลาย แต่ว่าปีนี้ก็ใส่หลายเติบเนาะ ของยายมาก็ได้ 12 สอบ ของยายรุ่นจักได้จักสอบ นา 3-4 ไฮ่เพิ่นก็สิได้ประมาณ 3-4 สอบ หลักๆ บ้านบ่าวหมีก็ใส่แต่ข้าวเหนียวเด้ ข้าวเจ้าก็ส่วนน้อย ส่วนใหญ่เขาเจ้าบ่ค่อยใส่เลยเนาะ แต่ว่าบ้านบ่าวหมีก็ข้าวเจ้าก็กินอยู่เป็นบางครั้ง เวลาผัดนั่นผัดนี่ โดยเฉพาะคุณยายลาวมักหุงข้าวกินกับขนมหยังซี้นะเนาะ ก็เลยใส่แต่พอได้กิน บ่ได้ใส่หลาย ข้าวเจ้าปีนี้ได้ 17 สอบนะจ๊ะ แล้วเรียบร้อยรอบสุดท้าย เนาะ ทั้งข้าวเหนียวข้าวเจ้า ญาติพี่น้องแต่ละเจ้ากันแล้วกันหมดแล้ว อันนี้มันบ่แห้งพี่น้อง มื้อนั้นก็ตาก ก็ตากฝนมื้อเกี่ยวอะ และมื้อหลังมาก็เลยมัดหื้อเลย ย่านมันตากฝน ข้าวเลยบ่ค่อยแห้ง พอปั่นแล้วก็เลยเอามาตากอีก มันซุ่มๆ อยู่เนาะ มื้อนี้ก็บวกกับแดดอยู่หน่อยหนึ่งเนาะ อยากตกก็ตกโลด เขาเจ้าว่า พายุยังสิมาอีกรอบอยู่เด้ ว่าซั่นว่า โอ้ย อยากตกก็ตกโลดแล้ว พอแฮงแล้ว สวัสดีคุณยาย คันฝนตกมารอบนี้บ่ได้ห้ำข้าว แต่สิห้ำผักคุณยาย คุณยายว่า คุณยายปลูกผัก คันฝนตกห้ำแล้วมันบ่ได้งามเลยแม่ เห็นบ่ของยายรุ่นนั่น น้ำท่วมน่ะ ผักก็สิกลายเป็นเหลืองจอลอด บ่เห็นบ่ปีนั้นที่พากันปลูกผักแล้วน้ำท่วมน่ะ หลังจากนั้นมามันสิบ่งามเลยผักน่ะ เนาะ ผู้ใดตัดให้ยายมื้อเช้านี่ ตัดตอฟางกำลังเตรียมจะปลูกเนาะ ว่าสิปลูกนั่นปลูกนี่อยู่ ปลูกผัก สิปลูกก็ย้านแต่ฝนอีก ย้านฝนมาท่วมอีกรอบ เขาเจ้าพายุจะเข้าอีกแล้วว่าซั่นว่า เดี๋ยวรอลุ้นว่าพรุ่งนี้จะมีผลไหม ฝนตกเบิดปีเบิดชาติคุณยายว่า
จ้า
ตกมาหยังกระดอกกระเดี้ย
ตากองขี้ว่าเช้านี้มื้อนี้ก็ตกได้
มันตกเป็นบางเขต
เขตอันเมืองชุมพร
ส่วนใหญ่น่ะฝนมันลงทางใต้ ทางบ้านบ่มีก็ตกอยู่ มีมื้อนั้นแหละฝนตกแฮงมื้อเดียว จนน้ำท่วม
ฝนตก
จนปลาลงโตง หลังจากที่แล้วเขาก็ว่าสิพากันเตรียมปลูกเนาะ แต่ก็รอเบิ่งฝนอีกมื้อสองมื้อนี่ล่ะ น้องทำไปโรงเรียน กินหยังยายบุญ
ม่วง
กินส้มหมากม่วง เป็นตาส้มแข้วแท้ อันนี้หมกข้าวเหมาคุณยายพี่น้องจ๋า ลมเย็นเย็นพี่น้อง ลมหนาว เมื่อคืนนี่ก็หนาว แต่ก็ทรงๆ มืดฝนนี่ได้ทั้งนั้นเนาะ แดดหน่อยๆ แต่ว่า
ตกมันก็ยังตกเป็นอยู่
เมื่อคืนบ่าวหมีก็ไปงานลอยกระทงอยู่ในเมือง เบิดแถวละแวกเมืองนี่มีอยู่บ่อนเดียวที่จัดงานลอยกระทง
คนก็หลาย
เขตอื่นเขาเจ้าก็บ่ได้จัด บ้านอื่นเขาเจ้าก็บ่ได้จัดเนาะ คนน่ะหลาย แต่ว่าค่ำมาบ่ได้ก็หนาวเด้ อันนี้ยังลม มีทั้งของส้มของหวานพี่น้อง แตงโม ช่วงนี้ก็สิเป็นช่วงฤดูแตงโมเริ่มหลาย เพราะเขาเจ้าสิปลูกช่วงดำนาแล้วเนาะ ยามนี้เขาเจ้าก็เริ่มเก็บขายหลายแล้ว แต่ว่าแตงโมปีนี้บ่มีคนปลูกเด้ ยายมาก็บ่ปลูก
เอาไปแช่นั่นน่ะ
ไผแช่ ของข้อยก็ซื้อมาอยู่
แช่ พอแช่ แช่
ยายรวยรอสิปลูก แตงโมกินบ่ยาย ลม ลม อากาศเย็น ค่ำมาแฮงกะหนาว หวาน คุณยายน่ะปลูกแล้วผัก หอมแดงกระเทียม
ก็ไปหางาน ทำเดียวที่จะได้ไม่ได้
กินข้าวเที่ยงกันยังยาย
ข้าวเที่ยง ข้าวเที่ยง กินมาแต่ตอนช่วย เอาห้องมาปะกินกับ
มะม่วง
กินให้คืน ข้าวเย็น ไปกินบ้านเลย
ส้ม วันนี้ก็สิหนาวจ้ะ มันมีสองลูก สามลูก ลูกน้อยนี่ผสม วันนี้น้องอลิสไม่ได้ออกมานะจ๊ะ อยู่บ้าน เขาไปตึกแฮใช่ไหมแม่ ตึกอันนี้กับตึกญี่ปุ่น
หนอง
อันนี้บ่ ปลาญี่ปุ่นก็ไปขึ้นเบิ่งแล้วแม่งเขาลักกินกันหมดหรือเปล่า
ยังบ่ไปเอาเลย
บุญยังติดแก้มทาง
มันก็เบิดแหละ
บุญ เขาติดแก้มทาง อยู่แก้มนี่ อยู่แก้มมันยังอยู่คางเขา อยู่ที่ข้างนี้ยังวะ รู้จักคำว่าแก้ม
สมอง
<laughs>
งานแต่บ้านของห้าว รถไปบ้าน
เดี๋ยวมื้อแลงสิไปหาสอนกุ้ง ว่าอยากไปหลายมื้ออะ แม่นๆ ไปแถวนั้น
แต่ว่า
บ่ได้สอนแต่โดนแล้ว ตั้งแต่กลับมาแล้ว มันมีหมากหวานอยู่หมากม่วง จักหน่อย มันหมากหวาน มันบ่ส้ม หน่วยใหญ่น่ะ มันส้ม ส้มอยู่ บ่ มันมีหน่วยที่มันบ่หวาน แต่มันบ่ส้ม มันหวานหน่วยหนึ่ง
เอาไปซื้ออันไปซื้อเงินที่ร้าน ไปกับเจ้า ไปเยอะนะ อันนี้เยอะนะ เขาว่าเอาอัน เอาแบบได้ยาย เอาแบบเปรี้ยว บ่จักเขาว่าหยัง คือแบบเปรี้ยว ไปเอาเลยทุก ว่าจะกินมันแบบพาลั่นเองว่า เขาก็มีสองอย่างอยู่ ว่าบ่เป็น เอาแบบเปรี้ยวบ่ยาย ว่าซั่น
คุณยายเลยเอาแบบส้ม
โอ้ย
เปรี้ยวน่ะคือมันส้ม
เอ้ย เห็นว่า
หมากม่วงเปรี้ยว หมากม่วงมัน
เขา
ถ้าตัวบ่ส้มก็บอกเขาว่าเอาตัวบ่ส้ม
เอามามาจมอีกแล้ว จนถือไปจนฮอดศูนย์ กินน้ำรถจองพี่ โอ้
เอาแบบเปรี้ยวบ่ยาย
เอาบ่ เอาเปรี้ยวบ่ยาย อื้อ หรือว่าเอาบ่
แล้วบ่จักมันเปรี้ยวคือหยัง เปรี้ยวน่ะคือมันส้ม
เดี๋ยวมันแซ่บ ก็แต่ว่าบ่จัก เขาว่ามันจะหัว มากินเขาว่าทุก โอ้ย อันนี้บ่มันเปรี้ยวแล้วมันส้มเนาะ คือสิแม่น ใช่ปะวะ ชื่อว่าชื่อกินน้ำรส ไอ้กินช่องนี้ นั่งด่าปะกี้กี้ไปเลาะแล้วก็นั่งอยู่ตลาดเขาขาย เอาบ่ได้ เอาบ่ได้ เอาแบบเปรี้ยวบ่เขาว่า ตัวเองว่า แบบม่วงมันเนาะ
แตงโมก็หวาน กินทั้งส้มกินทั้งหวาน กินได้บุญ เขาไอ้โลนเขาไปใส่ทำไมเขาบ่เห็น
จัก
แล้วไปเฮ็ดงาน
ไปเฮ็ดงาน
เขาไปเฮ็ดงานบ่
มาบ้าน
บ้านใหญ่บ่
เออ แล้วมาเฮ็ดงานให้เขาเจ้า
งานมาตั้งยังไป ไปเอาเขา งานเจ้านี่
อยู่ไสแน่หนาวพี่น้องจ๋า อยู่บ้านบ่าวหมีอะหนาวแต่หัวปีได้ปีนี้
แล้วก็สิหนาวแรงคือปีนะ
เขาว่าปีใดฝนดีแล้วมันสิหนาวตลอด
หนาวเลย
เนาะ มันมีอยู่ปีหนึ่ง บ่มีคำว่าฮ้อนเลย มีนาเมษาก็บ่ฮ้อน หนาว ลม
เจาะเจาะมาเลยนะ
ไป
กับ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 เขาเลยนะ
เบิ่ง
เป็ดนี่ยัง
เชอะ ไก่ก็มาจอบกินข้าว ตากไว้ ตากไว้ต้องนั่งเฝ้าเด้ ยายบุญแล้วนั่งเฝ้าอยู่เนี่ย เพราะไก่ปล่อยเบิดแล้ว
บ่เฝ้าแล้ว
เพราะเขาเจ้าเกี่ยวข้าวแล้วบ่ได้ปล่อย เมื่อก่อนนะขัง เอ๊ะ เชอะ
เป็ดอีก็มาอยู่ได้
ได้รูมมาเบิดละ
เป็ดเปล่า เป็ดอีก็จะโต
จ้ะ จะเป็นน้อยห้าเลย
ไปมันเป็นตัวเป็ดขาว
เดี๋ยวโดนดอก
คนมันเบิ่งเมือง
มันเห็นเป็นปู
นี่เลยปูพวก
เชื่อเนาะ
มันกึ่งดอก
ให้ห้องนา ห้องนาพระเจ้าโหโห
สิว่าแดดก็บ่แดดเด้
ค่ำคือค่ำนะ
มันจะออกมืดฝน
มันร้อนนะ มันร้อนนะ ออกมา
เอาข้าวเหมามาใส่มาหมกยาย
เราซื้อวาน
มันซื้อวานมันซื้อ ก็ได้มันนะเอามาวานมันซื้อ
งานอยู่ไหนมันข้าวเหมาเข้างานบ่
เขา
เขาจะขายแล้ว เขาก็ใส่ของงาน
แต่ว่าเขาก็ของเขาขายก็ใส่ของงานมันก็จะเห็นเลย
นาแซงบ่
เออ นาแซง งานทุกอย่าง
บ้านบ่าวหมีน่ะมันหนาว บ่แม่นว่าแค่หนาวเด้ มันลมพร้อมเนาะ ลมแฮงพร้อม พี่น้องจ๋า มาเนี่ยก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้
งาม
ไปแล้วท่านผู้ชม
สบายดี
สบายดี มื้อนี้สุก
สบายดี
สุกคัก สุกคัก
งาม
เนาะ บ่ อันนี้เอามาแต่เฮิงแล้วเป็นอาทิตย์
เบิดเทื่อละสอง
อาทิตย์สองอาทิตย์มันแห้งก็สุกคัก ถ้าเอาไว้หลายมื้อแห้งก็สุก